ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับ Channel จันเดียนะครับวันนี้พบกับผมครูเดียนะครับ ก็ มีคำถามจากพี่ FC ท่านหนึ่งนะครับมาคอมเมนต์สอบถาม ครับว่ามีไปทำไมเยอะแยะนะครับปืน เกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับเรื่องของ การครอบครองอาวุธปืนว่าทำไม ต้องซื้อมาเยอะนะครับทั้งที่มีแค่กระบอกเดียวก็เพียงพอที่จะ ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเคยทำคลิปในลักษณะนี้ไว้แล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ถ้าท่านเป็น FC หรือว่าเป็นผู้ติดตามของผมที่ติดตามมาตั้งแต่ ช่วงแรกๆผมก็ได้แบบพูดไว้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าทำไมถึงต้องอยากจะมีปืนไว้หลายกระบอกนะครับผม อันดับแรกนะครับก็คือด้วยความชอบครับคนเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีความชื่นชอบที่แตกต่างกันออกไปบางคนชอบรถชอบนาฬิกา ชอบเสื้อผ้าชอบสะสมของอุปกรณ์เทคโนโลยีหรือของเล่นงานอดิเรกต่างๆไม่ว่าจะเป็นโมเดลอะไรต่างๆนะครับอันนี้ผมจะไม่ไป ก้าวก่ายความชอบของแต่ละบุคคลนะครับว่า ทำไมเขาถึงชอบ อันนี้บางคนก็บอกว่ามัน ไร้สาระแต่บางคนบอกว่ามันมีคุณค่า ครับบางทีเขาเก็บสะสมของสะสมมาเยอะๆเนี่ย มันอาจจะเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคตนะครับ ซึ่งมันก็เป็นความชอบของแต่ละบุคคลครับผมคงไม่ไป ตั้งคำถามในลักษณะนี้กับแต่ละคนนะครับ เรามีงบประมาณเรามี ความชื่นชอบส่วนตัว นะครับท่านก็ซื้อไปเลยนะครับมันเป็นอาจจะบางคนอาจจะเป็นแบบความฝันในวัยเด็กครับว่าอยากจะครอบครอง อะไรบางอย่างนะครับเมื่อตอนที่พอจะหาเงินมีเงินได้เองแล้วนะครับที่ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นหรือว่าไม่ต้องเดือดร้อน พ่อแม่นะครับผม ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องของอาวุธปืนอยู่แล้วนะครับ จุดเริ่มต้นของผมเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยที่อยู่ประมาณชั้นป .5 นะครับหรือชั้นประถมศึกษาปีที่5ครับช่วงนั้นเพื่อนๆก็ได้ชักชวนเข้าไปอยู่ในวงการของปืนอัดลม เมื่อก่อนนี้มันยังไม่มีบีบีกันนะครับเมื่อก่อนมันยังไม่มีบีบีกันก็จะเป็นปืนอัดลมแบบชักยิงนะครับ ชักยิงทีละนัดเมื่อก่อนผมมีหลายรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบแมกกาซีนหรือแบบ ปืนยาวลูกซองอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นปืนหลายแบบนะครับ ตอนนั้นก็ได้ไปเข้า กิจกรรมกับเพื่อนนะครับแล้วก็มีการเล่นกันภายในนะครับก็จะตั้งเป็นกวนคล้ายๆกวนอนุบาลเด็กโขงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการสร้างฐานสร้างอะไรเป็น เล่นกันวัยเด็กนะครับมันเป็นความทรงจำในวัยเด็กที่เราเคยมีกับเพื่อนๆนะครับก็ชื่นชอบอาวุธปืนมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแล้วก็ได้เล่นมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ตอนมัธยมก็ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็เลิกเล่นของเล่นพวกนี้ไปแล้วนะครับก็ไป เล่าเรียนแล้วก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่น จากนั้นก็มาเป็น ช่วงมหาลัยเลยนะครับ ช่วงมหาลัยเนี่ย เป็นช่วงที่บีบีกันเริ่มเข้ามามีอย่างแพร่หลายแล้วนะครับ เป็น อะไรที่สมจริงนะครับ เขาทำออกมาได้สมจริง วัสดุเป็นโลหะก็โลหะ โพลิเมอร์ก็โพลิเมอร์เลยนะครับ อย่างปืนกล็อกปืนเบเรตต้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ พวกปืนทรง M4 ทรง AR15 อะไรเงี้ยผมก็มีนะครับผม ปืนลูกโม่ก็มีนะครับ ก็เป็นการซื้อมาขายไปนะครับ ซื้อมาเล่นยิงเป้ายิงกระป๋องกระแป๋งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ พอ เข้ามาทำงานนะครับ สามารถสอบบรรจุรับราชการได้เนี่ยก็ มาศึกษาเกี่ยวกับสิทธิ์ของการซื้ออาวุธปืนสวัสดิการต่างๆนะครับ ก็ได้ ครอบครองปืนกระบอกแรกก็คือปืน.22นะครับปืน CZ457 จากัวนะครับตัวนั้น ส่วนคุณพ่อก็เป็นข้าราชการตำรวจนะครับ คุณพ่อก็ได้แบบสอนวิธีการใช้อาวุธปืนอยู่บ้างนะครับ บางทีท่านก็สอนวิธีการยิงวิธีการจับถือตัวปืน ใช้ยังไงให้ปลอดภัยก็เป็นลักษณะของพ่อสอนลูกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอแบบซื้อเป็นของตัวเองก็ได้เข้าไปเข้าคอร์สเรียน นะครับกับครูฝึกนะครับ ซึ่งมากมายนะครับ ท่านก็มีความเชี่ยวชาญนะครับ มีความเชี่ยวชาญในด้านของอาวุธปืน ครับเพราะว่าท่านก็จบ หลักสูตรรบพิเศษจบอะไรมานะครับ ท่านก็ได้นำเทคนิคต่างๆ วิธีการยิง วิธีการใช้ยังไงให้ปลอดภัย ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ส่วนเรื่องแม่นยำเนี่ยมันจะค่อยๆตามมาเอง อันนี้ก็คือส่วนของเรื่องของความชอบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ การใช้งานนะครับ การใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่าปืนแต่ละกระบอกแต่ละรุ่นเนี่ยมันใช้งานแตกต่างกันนะครับผม มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์นะครับ เป็นเสน่ห์ของอาวุธปืนเหมือนกันนะครับ โทรศัพท์มือถือก็ยังมีหลายรุ่นครับ มี Samsung มี iPhone มี Huawei มี Xiaomi มีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งความหลากหลายเหล่านี้มันจะทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบแล้วมันเป็นเสน่ห์ นะครับ อาวุธปืนก็เช่นเดียวกันนะครับ หมายถึงว่าถ้าเรา ศึกษาลงไปในรุ่นของแต่ละรุ่นต่างๆนะครับ เมื่อเราศึกษา จนพอควรแล้วนะครับ เราก็มาเลือกดูว่าเราจะเลือกซื้อกระบอกไหนรุ่นไหนมาไว้ในครอบครอง แต่ละรุ่นแต่ละ ขนาดกระสุนนะครับทำไมเราถึงต้องเลือกกระสุนขนาดนี้นะครับ ขนาด.22 ขนาด 9 มม ขนาด.45 อะไรเงี้ยมันมีความแตกต่าง ซึ่ง ถ้า จะให้มานั่งนึก นะครับ หรือว่ามานั่งดูรีวิวอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงจะทำให้ เราไม่ได้จับไม่ได้สัมผัสนะครับ เราก็เลยต้องไปสนามยิงปืน หรือไปลองจับถือของคนนั้นคนนี้ดูประโยชน์การใช้งานของแต่ละกระบอกอย่าง 9 มม กับ 11 มม เนี่ยให้เลือกอันไหน ถ้าท่านสามารถตอบได้เนี่ยแสดงว่าท่านต้องศึกษาเรื่องปืนมาอยู่พอสมควรแล้วใช่ไหมครับ ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากครอบครองทั้ง2แบบนะครับ อย่าง 9 มม ก็เอาไว้ใช้ทั่วไป อย่าง 11 มม ก็เอาไว้ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยสามารถ รู้เรื่องของอำนาจหยุดยั้งถึงเรื่องของอำนาจทะลุทะลวง รู้ถึงเรื่องของ power factor เรื่องอะไรต่างๆมันลงลึกไปนะครับซึ่งมันเป็นเสน่ห์นะครับมันเป็นเสน่ห์ของอาวุธปืนซึ่งมันทำให้เราอยาก ศึกษาอยากเรียนรู้มากขึ้นนะครับ ก็เลยต้อง มีไว้ครอบครอง ด้วยตัวเองนะครับบางทีเราไปจับถือตัวปืนของคนอื่นนะครับ อย่างท่านผอ.สุพจน์เนี่ยท่านใจดีมากนะครับแล้วท่านไปสนามยิงปืนท่านก็จะเอาปืนของท่านนะครับซึ่งท่านมีครอบครองไว้หลายกระบอก ท่านก็จะเอามาให้ลองเล่นวันนี้อยากรีวิวตัวไหนอาจารย์เดีย เดี๋ยวผอ.เอาไปนะครับก็ เป็นอะไรที่ถือว่าโชคดีนะครับผมก็โชคดีมากที่รู้จักท่านนะครับท่านก็ มีความเมตตากรุณาถ้าว่าด้วยความลึกๆเราก็มีความเกรงอกเกรงใจนะครับถ้าเป็นปืนเราซื้อมารีวิวเองเราซื้อมาจับถือเองเนี่ยมันก็คงจะ โอเคนะครับมากกว่า ครับประมาณนั้นนะครับถามว่าที่จริงเนี่ยผมอยากมีปืนเยอะไหม ก็มีเท่าที่ควรนะครับเท่าที่ท่านนายทะเบียนจะอนุญาตได้ นะครับบางทีอาจจะซื้อได้แค่3กระบอกแล้วจบไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าแบบพอมีทุนทรัพย์ หรือถ้าในทะเบียนท่านอนุญาตนะครับหรือว่ารับโอนอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตามๆกันมาเองนะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งผมยกตัวอย่างแค่2แบบนี้นะครับก็คือเรื่องของ ความชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็เรื่องของประโยชน์ใช้สอยนะครับยกตัวอย่างเช่นปืน.22 LR ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับสมมติว่าท่านอยากจะแบบ ไปล่าอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นกระรอกกระแตหรือนกเขาตัวเล็กๆนะครับท่านเอาปืนลูกซองไปยิงท่านจะได้กิน <laughs> สัตว์เล็กๆพวกนี้ไหมครับคงไม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปืนแต่ละกระบอกแต่ละรุ่นมันใช้งานแตกต่างกันออกไป อย่างท่านจะเอาปืน9 มม.ไปยิงระยะ100 เมตร เอาไปยิงระยะ200 เมตร ให้โดนเข้ากลาง X เหมือนกับปืน.22 ปืนยาวได้ไหมมันก็ไม่ได้นะครับซึ่งประโยชน์ใช้สอยผมบอกเลยว่าประโยชน์ใช้สอยมันแตกต่างกันนะครับแต่ละรุ่นแต่ละกระบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีการ ซื้อมาอยู่เรื่อยๆนะครับรับนำเข้ามาอยู่เรื่อยๆแน่นอนว่ายิ่งมีเยอะเนี่ยการดูแลรักษามันก็จะยากใช่ไหมแต่ว่าเรามีสัก 10-20 กระบอกเนี่ยถ้าเราจะย้ายบ้านหรือว่าเราจะไปต่างจังหวัดทีเราก็ต้องมาภาวะพะวงว่าของมันจะหายอันนี้ผมเข้าใจในจุดประสงค์ที่ท่านคอมเมนต์มานะครับแต่ว่าก็อย่างว่า คนที่มีทุนทรัพย์ที่พอจะซื้อปืนได้เนี่ยเขาคงไม่มา เอาปืนวางไว้เรี่ยราดนะครับเขาคงมีตู้เซฟ มีกล่องเก็บอย่างดีนะครับมีสถานที่เก็บอย่างดีไว้เพื่อ ความอุ่นใจนะครับผมมีเยอะก็ต้องดูแลรักษาเยอะว่างั้นเถอะนะครับก็เข้าใจนะครับเข้าใจที่ท่านพูดสื่อสารมา ท่านบอกว่าโอเคในชีวิตประจำวันของท่าน มีแค่กระบอกเดียวก็เพียงพออันนี้โอเคครับผมเข้าใจนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับมาพูดคุยกันนะครับในส่วนของความเห็นส่วนตัวนะครับที่ผมได้รับคอมเมนต์มาแล้วก็มาตอบนะครับบางทีผมเคยทำคลิปตอบไปแล้วแหละนะครับแต่ว่านี่มาตอบพี่ท่านนี้อีกทีนะครับว่าทำไมถึงต้องซื้ออาวุธปืน มาทำไมเยอะแยะนะครับก็ ถ้าเอาแค่บอกว่าความชอบส่วนตัวนี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับ ทุกๆคำถามแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่อง การครอบครองปืนนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ channel จันเดียก็มีเรื่องมาพูด ประมาณนี้สั้นๆนะครับ อย่าลืมนะครับอดทนต่อความเจ็บใจยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้ channel จันเดียขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ